เซียนเหลิมเก็บต่อต้องคันคันเอาต่อนี่ต้องบอกเซียนเหลิมครับผม อยู่แถวบ้านนี่บ่ได้ครับผาดเหล่าผาดลังใดลังหนึ่งบ่ได้ครับ นี่เว้ย นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
สุดยอดเลย อันนี้หั่งคือ เฮาเอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดยอดเลย อืม นี่อันนี้คือหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งซุปเรียบร้อยแล้วสามารถกินได้เลย นะครับนี่ครับเบิ้งหัวเหลืองๆตะมูติมีนะครับอุ้ยงามแห้ง อันนี้
นี่ได้กูกิน
อันนี้พร้อมที่สิ
ไม่ว่าได้หมอนกิน
เอ่อตัวอ่อนครับพร้อมที่แข็งแรงพร้อมที่จะออกจากรังครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพามาเบิงต่อนะครับผม ต่อพิฆาตครับผมต่อพิฆาต โอ้โหนะครับผม อ่าสุดยอดเลย
คุณนี่ในเส้นก็มีครับ
นะครับอ๋อกำลัง เก็บต่อนะครับเก็บต่อ อืม สุดยอดเลยอันนี้คือเป็นการเก็บต่อนะครับเนาะออกจากห้างอืม
ออกจากห้าง
โอ้ สุดยอดเลยครับห้างใหญ่ๆเลยนี่เออเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
หมดแล้วก็ โตนั่นมาให้เพิ่นเบิ่งนะ
เฮ้ยบ่นะ
ปวด
พูดหน่อยครับเนี่ย
อืม สุดยอดเลย อืม
อยู่กับบริษัทสามีพ่อเพิ่นจะบ่ตอบโต้หลาย
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยเอ้ย เอ้ยอะไรครับ มกไปได้เสียบเนาะ
ว่าบีเด้ มุกกันนะ
ไป
โอ
แต่ว่าเห็น้
สุดยอดเลยพวกนี้
โอ้ ไม่บอก
อืม โอ้นี่ครับผมหนึ่งต่อครับผมหนึ่งต่อ นี่หนึ่งก้อนครับห้องจังสิไปเก็บได้ครับผม อี หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ อือหือนะครับ
แล้วเขา
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย โอ้ พี่น้องครับ นี่ครับตัวครับเอ้ยนะครับบัดนี้เราก็จะมาเก็บนะครับ เก็บออกนะครับเนาะนี่อันนี้คือหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งซุปเรียบร้อยแล้วสามารถกินได้เลย นะครับนี่ครับเบิ้งหัวเหลืองๆตะมูติมีนะครับอุ้ยงามแห้ง แข็งแรงพร้อมที่จะออกจากรังครับนี่ ตัวดำๆนี่ครับไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับนี่ เป็นตอเลี้ยงนะครับห้างใหญ่แห้งนี่ เออตัวสุดยอดเลย นี่ครับ นี่เผาเอานะครับนี่ สุดยอดเลยครับ อืมสุดยอดเลยว่ะ
อืมตัวนะครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย แกะลงไปครับนั่งแกะอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ มันหลายครับห้างมันใหญ่แห้งนะครับ คุณนะทั้งแกะทั้งกินกับพ้องกัน อิ่มเหรอ
ตั้งหิวตั้งหิว
ทั้งหิว อ่าพอขั้วเสียทั้งกินครับเรื่องนี้ครับ
พัดพัดพัด
ผัดเผ็ดนี่มาเบิ่งผัดเผ็ดนะครับผัดเผ็ดนี่
รอสักครู่นะ
มันสิแซ่บซ้ำใดครับมาต้องแกะมันแล้วก่อนนะครับเนาะ
แกแล้วก่อน
นี่เว้ย งามแห้งว่ะโตไหม สุดยอดเลย
ง่ายอีหลีได้งามอยู่
เอองามว่ะงามว่ะ
เด็ดเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
ก็นี่เด็ดเลยห้าง
โอ้งามแห้งงามแห้ง สุดยอดเลยครับ
นั่นแหละ
เรียบร้อยครับผมนี่ครับนี่ผัดต่อครับผม ว้าวสีสัน
อืมอยากมันหวานพอแต่ต่างหลาย
หน้าตาน่าทานมาก เรียบร้อยแล้วครับผมนี่
อืม
นี่ครับอันนี้ไม่นั่งเนี่ย
แกงกะแกงป่า
แกงปลา
อืม
ใส่หน่อไม้
ใส่น้ำมันสุก
ว้าวสุดยอดเลยครับ อืม
ก็อยากแบบ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
เอามาเอามาโอเคครับ
อืม สุดยอดเลยครับเดี๋ยวจะลองกินมั้งครับเนาะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับผม อ่าผม อ่าเดี๋ยวจะมากินในเบื้องครับนี่ครับ นี่ครับ แซ่บๆครับนี่ครับนี่ครับกินมั้งครับรสชาติมันจะเป็นไง
ครับครับ
ขอขอเมียครับ อืม เกลือครับ หวานเจี๊ยบครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับและสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ